สวัสดีครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้ control การรดน้ำนะครับโดยจะไปเปิดปิดวาล์วแต่ละแปลงนะครับแต่ละแปลงเพื่อที่จะเปิดปิดวาล์ว ทั้งหมดรองรับนะครับทั้งหมด6โรง8โรงเรือนนะครับ ก็คือตัวตู้พวกนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด8ตู้ในที่นี้จะมีตัวอย่างมา2ตู้นะครับเนื่องจากว่าตัวตู้ใหญ่เนี่ย เป็นตู้ PLC นะครับทำหน้าที่ control วาล์วทั้งหมด ไม่ได้ control วาล์วนะครับจะ control ตู้ทั้งหมดนะครับ8ตู้เพื่อไม่ให้วาล์วตัดต่อน้ำพร้อมๆกัน นะครับก็หมายความว่าพอเรามีทั้งหมด8โรงเรือนเรามีปั๊มตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับที่จ่ายน้ำให้ทั้งหมด8โรงเรือนเนี่ย ตัวตู้นี้นะครับก็จะเป็นตัว control เพื่อไม่ให้ตู้พวกเนี้ย ตู้ใหญ่เนี่ยนะครับ control เพื่อไม่ให้ตู้พวกเนี้ย เปิดปิดวาล์ว เพื่อไม่ให้เปิดปิดวาล์วพร้อมกันนะครับ มันจะได้ เราจะได้ประหยัดปั๊มตัวหลักตัวเดียวนะครับก็จะเป็นปั๊ม ไซส์เดียวไปเลยอะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นน้ำบาปั๊มน้ำอัตโนมัติอะไรพวกนี้ทีนี้ตัว control นี้ก็จะ control ไม่ให้ตู้นะครับทำงานพร้อมกัน มันจะได้ไม่เปิดวาล์วหลายๆตัวนะครับทำให้น้ำแรงไม่พอ นะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดู ตัว ตู้รันก่อนนะครับตัวตู้นี้ก็จะเป็น ตู้ control ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์นะครับ2ตัว จะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น Modbus นะครับ2ตัวแบบนี้ต่อ1ตู้นะครับ นะครับผม ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ปักดินนะครับลักษณะนี้ นะครับ2ตัวต่อ1ตู้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ2ตัวต่อ1ตู้ ซึ่งมันจะต่อพ่วงกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นในตัวตู้ก็จะเป็น ตัววาล์วตัวเซ็นเซอร์นะครับ2ตัวมันจะเฉลี่ยกันนะครับเราก็จะอาจจะปักเป็นทะแยงนะครับหัวท้ายด้านในตู้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับผม ผมเอาสายพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับขออนุญาตซูมนะครับ นี่นะครับด้านในตู้นะครับ นี่ครับ ด้านในตู้ก็จะมี nameplate บอกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านในตู้นะครับ ขออนุญาต ขยับกล้องนะครับ ตัว nameplate นะครับก็จะเป็น nameplate ที่ใช้ระบุการต่อที่ terminal ชุดนี้นะครับ โดยจะเรียงจากทางซ้ายนะครับก็จะเป็น ไฟ24บวกไฟ24ลบนะครับก็คือบวกกับกาวนั่นเองแล้วก็ output นะครับก็จะไปต่อวาล์วนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวก24นะครับแล้วก็ลบนะครับ จากนั้นก็จะเป็น output ไปต่อวาล์วบวกลบ ก็จะไล่แบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเซนเซอร์ ซึ่งเซนเซอร์เนี่ยมันจะมีขา4ขานะครับมันสามารถที่จะต่อพ่วงกันได้เลยก็จะเป็น24โวลต์แล้วก็ลบแล้วก็เป็น A แล้วก็ B นะครับ4ขา จากนั้นตรงนี้สำคัญเลยครับตรงนี้มันจะมีคำว่า receive RECV นะครับตัวเนี้ย จะรับคำสั่งจาก sense ที่ตู้ใหญ่และก็ตัวนี้ก็เป็นตัวส่งไปบอกนะครับเป็น request นะครับ ตัวนี้เป็นบอกสีของเซนเซอร์นะครับว่าสีอะไรเป็นขั้วอะไรนะครับ ทีนี้ตู้เนี้ยมันรองรับ2ระบบ ด้านบนก็จะมีเบรกเกอร์ นะครับโยกขึ้นลง ตรงนี้นะครับรับระบบกรณีเป็นไฟ220นะครับไฟ220เราสามารถที่จะมาจ่ายที่ LN ตรงนี้ได้เลยและเราก็ไม่ควรใส่24โวลต์ตรงนี้นะครับ กรณีเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์เราก็จะจ่ายที่จุดนี้แต่ถ้าเราใช้ไฟบ้านเรานะครับเราก็จะจ่ายที่ LN ตรงนี้นะครับก็จะเปิดรางตรงนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ปิดรางนะครับเหมือนเดิม อันนี้นะกรณี1ตู้นะครับ ทุกตู้ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะมี ทุกตู้ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะมีตัว บวกลบ24โวลต์ไฟเข้า แล้วก็ output นะครับไฟออก ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์4ขานะครับ ถัดไปก็เป็นตัว receive กับ request นะครับ ซึ่ง receive กับ request มันสำคัญกับตู้ใหญ่ตู้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้ใหญ่นะครับ ตู้ใหญ่ก็ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง nameplate ของตู้ใหญ่เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาตัวเล็กหน่อยนะครับ nameplate ตู้ใหญ่นะครับมันก็จะบอกว่า L N และก็ E นะครับจากนั้นมันจะเป็นอันนี้เขียนว่า sense นะครับ ซึ่ง sense ตรงเนี้ย sense ตรงเนี้ยนะครับ มันจะแยกเป็น sense ช่องที่1ช่องที่2จนถึงช่องที่8นะครับ1บวกแล้วก็1ลบนะครับ2บวกและ2ลบ ซึ่ง1บวกและ1ลบเนี่ย sense เนี่ยมันจะต้องมาเข้า Receive ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าบวกและลบเหมือนกัน ที่เป็นลูกศรชี้เข้าตู้นะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะ send ไปบอกนั่นเอง ตัวตู้ใหญ่นะครับ มันจะ send ไปบอกตัวตู้เล็กนะครับ แบบนี้ ส่วน Request ก็คือก็จะเป็นเรียงเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะเป็น1ลบ1บวก ซึ่ง Request เนี่ยมันก็ต้องต่อกับ Request ซึ่ง Request ตู้เล็กนะครับ ก็จะส่งออกมาให้ Request ตู้ใหญ่นะครับ แบบนี้ครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตู้ใหญ่ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะมีแค่เบรกเกอร์นะครับ on อย่างเดียว ที่เหลือมันก็จะรอรับคำสั่งจากตู้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายการต่อตู้ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ขอไปต่อสายก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ต่อสายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อนะครับ ดูว่ามันทำงานแต่ละอย่างอย่างไรนะครับ ในที่นี้ก็ทั้ง3ตู้นะครับ ปกติตู้ขาวนะครับ ตู้เล็กก็จะมีตามจำนวนที่เราต้องการ ส่วนตู้ที่เป็น PLC นี้เราทำไว้รองรับทั้งหมด 8 ตู้นะครับ รองรับ 8 ตู้ขาวนะครับ ทีนี้เรามาดูการต่อสายที่อธิบายเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตู้เล็กต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น receive นะครับ แล้วก็ request ก็คือมันจะแบ่งเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ชุดแรกเป็นชุดไฟเลี้ยงแล้วก็ output นะครับ เป็น output ไฟเลี้ยง DC output DC นะครับ แล้วก็เป็นชุดเซนเซอร์ที่มีสาย 4 สาย แล้วก็เป็นชุดที่บอกกับตู้ PLC นะครับ ก็จะเป็น receive แล้วก็ request ทีนี้ที่ตู้ PLC นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะมี send เนี่ยมันจะมาจาก receive จากของตู้เนี่ยนะครับ ของตู้เล็ก ส่วน request ก็จะมาจาก request จากตู้เล็กเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่ตัวตู้ใหญ่นะครับ มันจะบอกว่าเป็น 1 2 3 4 8จนถึง8นะครับ ก็จะมีขั้วบวกลบบวกลบสลับกันแบบนี้ ก็จะแบ่งเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับตรงของจริงแบบนี้นะครับ ทีนี้ตู้ใหญ่เราก็จ่ายไฟบ้านเรานะครับ เป็นไฟ AC นะครับ ตู้นี้ line neutral แล้วก็ดินนะครับ ดินไม่ต่อก็ได้นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ตัดต่อนะครับ ในที่นี้มันบอกว่าโซนหนึ่งทำงาน ซึ่งโซนหนึ่งคือตู้นี้นะครับ มาดูสายที่ผมต่อไว้ ผมต่อเป็นส้มน้ำตาลนะครับ ผมต่อที่ send หนึ่งบวกกับลบนะครับ send หนึ่งบวกลบ เป็นขาส้มน้ำตาลนะครับ เส้นหนึ่งบวกลบ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ผมก็เอาส้มน้ำตาลนะครับ มาต่อที่ตรงนี้นะครับ เป็นขา1กับ2ก็คือเป็น receive นะครับ เมื่อกี้เราต่อ send บวกลบที่ช่องหนึ่งนี้เราก็เป็น receive นะครับ บวกและลบเรียงเหมือนกันนะครับ ส้มน้ำตาลแล้วก็ส้มน้ำตาลนะครับ แบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเป็นชุด request นะครับ ชุด request นี่นะครับ ซึ่งชุด request เราก็ต่อแบบนี้นะครับ ก็เป็นเขียวน้ำเงินนะครับ ชุด request มันก็จะเขียนเหมือนกันที่ตัวตู้เล็กเหมือนกันนะครับ แบบนี้ชุด request นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น เขียวน้ำเงินตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อพ่วงระหว่างตู้นะครับ ระหว่างตู้เหล็กและตู้นี้ ซึ่งตู้ที่3ผมไม่ได้ต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันจะต้อง ต่อสายเพิ่มเติมระยงระยางแล้วเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะเป็น 4 ขา ซึ่งจะเรียงเป็น นะครับ24แล้วก็ นะครับ24บวกลบแล้วก็ AB ทีนี้เรามาดูผมมีตัวนี้ให้ นะครับทำให้ต่อง่ายขึ้น มันก็จะเรียง VCC กาวแล้วก็ AB นะครับ ดูตู้นี้นะครับตู้นี้ไม่ได้ต่อพ่วงตู้หลัก ก็จะเป็นส้มน้ำตาลแล้วก็เขียวน้ำเงิน หมายความว่าเป็น VCC น้ำตาลเป็นกาวแล้วเขียว A น้ำเงิน B ผมก็มาต่อตรงนี้ นะครับ ทีนี้พอต่อตรงนี้แล้วผมก็จะแยกเป็น2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็ไปต่อเซนเซอร์ตัวที่1อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเซนเซอร์ผมจะมีเขียนตรงนี้ไว้ว่า ADDR 002 และ ADDR 001 นะครับ 1 ตู้จะต้องมี 001 กับ 002 แค่ 2 อันเท่านั้นอย่างละตัวนะครับ มันก็จะทำการต่อจาก ชุดนี้ VCC 9 AB ไปที่เซนเซอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ก็คือ เป็น star แบบนี้นะครับ ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 นะครับ ซึ่งสีเซนเซอร์ผมก็ปริ้นบอกไว้นะครับว่า สีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ สีแดง นะครับ คือบวก VCC นั่นเอง สีดำก็เป็นกาว สีเหลืองนะครับ เป็น A แล้วก็สีขาวเป็น B นะครับ เราก็มาดูที่ขามันตรงนี้ นะครับ ผมก็ต่อไว้ มันก็จะแยกเป็น3ทางแบบนี้นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยเราสามารถที่จะลากยาวได้เลยนะครับ จากชุดนี้สายเซ็นเซอร์ ลากยาวมาเลยนะครับ ซึ่งผมต่อ test ไว้สั้นๆ เราสามารถที่จะลากยาวไปปลั๊กตัวที่1แล้วก็ทำกล่องแยกไว้ จากนั้นก็ลากยาวไปปลั๊กตัวที่2ได้อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือการต่อเซ็นเซอร์ ทีนี้เรามาดูส่วนการจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะมีตรงนี้24โวลต์กับ output ตรงนี้ผมเป็นวาล์วตรงนี้ test ให้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น output ส่วนอันนี้เป็นไฟเลี้ยง ทีนี้กรณีเราใช้ไฟ AC ก่อนเราสามารถที่จะเอามาจิ้มตรงนี้ได้เลย นะครับ จิ้มเสร็จแล้วก็ปิดรางมันให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูเมนูหน้าตู้กันก่อนละกันหน้าตู้ก็จะมี manual off แล้วก็ auto นะครับ manual ก็คือตั้งให้ on เลย ดูตู้นี้แล้วครับ ดูตู้นี้ พอผมเปิด manual ปุ๊บ นะครับ มันก็จะวางมันก็จะ on ได้เลยแบบนี้นะครับ ก็คือ manual ก็ on เลย ถ้า auto มันจะรอรับคำสั่งจากตัว ของตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ เรามาดูเมนูกันก่อนนะครับ อันนี้คือเมื่อเราต่อเซ็นเซอร์ถูกต้องนะครับไฟสีเขียวกับสีส้มเนี่ยมันจะกระพริบเร็วๆแบบนี้ แล้วสีน้ำเงินเนี่ยมันจะกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ถ้าสีเขียวสีส้มเนี่ยกระพริบแล้วมีการหยุดช้านานๆอาจจะมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียหายนะครับวิธีการกดเช็คก็จะมีปุ่มบน นะครับ ผมขอปรับกล้องแป๊บนึง ครับเราสามารถที่จะกดปุ่มบนนะครับเพื่อไปโชว์หน้าแรกก็คือหน้านี้มันจะโชว์บอกว่า soil moisture ความชื้นเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะครับความชื้นตั้งไว้ที่ต่ำกว่า18ทำงานและสูงกว่า23จะหยุดนะครับ ตัว P ตัวนี้กระพริบแสดงว่าความชื้นอยู่ในเงื่อนไขซึ่งมันน้อยกว่า18มันจะทำงานมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ กดล่างค้างไว้นะครับมันก็จะโชว์สถานะของเซ็นเซอร์ตัวที่1และตัวที่2นะครับเซ็นเซอร์2ตัวนี้มันจะเฉลี่ยกัน นะครับ แบบนี้ นี้กดค้างไว้ก็จะเป็นหน้าจอแรกกดค้างลงกดลงค้างไว้เป็นหน้าจอที่2นะครับ กดลงค้างก็กดบนค้างไว้เป็นหน้าจอแรกนะครับแบบนี้สลับไปสลับมานะครับ ทีนี้ก็จะมีการตั้งค่านะครับสามารถกดปุ่ม enter 1 ครั้ง นะครับค้างไว้ ปุ๊บ มันจะโชว์เมนูที่มี config นะครับแบบนี้ ก็จะมีปุ่มกลับปุ่มบนปุ่มล่างและปุ่ม enter นะครับ เราก็จะมีการตั้งค่าทั้งหมดอยู่1เมนู2เมนู3เมนูนะครับ4เมนู test แล้วก็5เมนูออกนะครับแบบนี้นะครับกดบนล่างเพื่อเปลี่ยนเมนู เมนูที่1มันเป็น18อยู่นะครับตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนค่าแล้วกด enter 1ครั้งมันจะกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดบนล่างเพื่อเปลี่ยนค่านะครับ สมมติเป็น20ปุ๊บ20แล้ว เราก็กด enter อีกครั้งหนึ่งมันจะ save แล้วก็ออกมาแล้วก็จะหยุดกระพริบนะครับ พอเราจะตั้งค่า enter มันจะกระพริบ พอเรา save เสร็จแล้วเราตั้งค่าเสร็จแล้วเรา save เรากด enter อีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดกระพริบ เมนูที่2ก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็เมนูที่3ก็จะเป็นเมนูตั้งหน้าจอดับสีไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับมันจะดับได้นะครับ แล้วก็ เมนูที่4 Test Output นะครับเราสามารถที่จะกด Enter เข้าไป มันก็จะโชว์ off กระพริบอยู่นะครับเรากด Enter อีกครั้งหนึ่งมันจะเปิดแบบนี้นะครับ เปิดปิดเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ กดออกหนึ่งครั้งมันจะหยุดกระพริบมาเป็นเมนูหลักนะครับก็กดบนอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเมนูสุดท้ายเป็นเมนูออกกด Enter มันจะออกมานะครับ ตอนนี้ตัวตู้นี้จะทำงานนะครับ เนื่องจากว่า เราบิดเป็น auto นะครับ เนื่องจากว่ามันต่อกับตู้ใหญ่อยู่นะครับ ตู้ใหญ่จะสั่งให้ นะครับไฟสถานะ input ทำงานนะครับ ตู้ใหญ่ก็สั่งให้ตู้นี้ทำงานนะครับ มันก็จะวาล์วตัวนี้จะทำงาน ทีนี้ตู้นี้ไม่ทำงาน เราสังเกตตรงไหน สังเกตตรงไฟตรงนี้นะครับ อันนี้มีดวง2ดวง ไฟรีเลย์มันจะมี2ดวง อันนี้มันมี2ดวงติดพร้อมกันเลยนะครับ หมายความว่าตู้นี้มันไปไอรีเลย์ตัวนี้นะครับ มันจะไปบอกตู้ใหญ่ ส่วนรีเลย์ตัวนี้ตู้ใหญ่จะสร้างมาให้มันทำงาน แต่ถ้าตู้นี้นะครับ เราอยากให้มันทำงาน สมมุติตอนนี้มันอยู่โหมด auto ก็มี2วิธีนะครับ ก็สามารถที่จะบิดเป็น manual เพื่อให้มันติดได้เลย นะครับ หรือเราสามารถที่จะโยกรีเลย์ตรงนี้ก็ได้นะครับ โยกรีเลย์ปุ๊บ ก็คือมันก็จะทำงานตาม auto ที่เราตั้งไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เราไม่ต้องไปต่อกรณีเราจะทำ manual เราก็ไม่ต้องต่อตัวตู้ PLC ตู้เหล็กตู้ใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะโยกรีเลย์ตรงนี้เพื่อ test self test ได้เลยนะครับ เพราะอันนี้ตู้นี้ผมไม่ได้ต่อชุดนี้ไว้นะครับ ชุดนี้ไม่ได้ต่อ นะครับ ทีนี้ตู้ใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติกรณีเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์มันทำงานได้ที่ ผมก็จะ test ตอนนี้มันถือกล้องก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ผมจะให้เซนเซอร์มันทำงานเป็น 100% นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เราดูไฟภาพรวมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไปเอาไขควงแตะให้มันทำงาน แบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะบอก ไปที่ตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่ก็สั่งกลับมาให้มันปิด มันก็จะปิดนะครับ พอมันทำงานนะครับทำงานปุ๊บมันจะสั่งไปบอกตู้ใหญ่ ถ้าตู้ใหญ่มันเช็คแล้วไม่มีการทำงานแค่ตัวเดียว มันจะสั่งเปิดทันที ถ้า2ตัวซ้อนกันตัวไหนเข้าก่อนมันก็จะทำงานก่อนตู้นั้นนะครับ ประมาณว่ามันไม่ให้ทำงานพร้อมกันนั่นเอง นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ถ้างงตรงไหนก็อาจจะต้องโทรถามนะครับ ซึ่งผมก็จะทำ nameplate ไว้แต่บางทีก็ ตัวตู้นี้ก็จะ custom ตามลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณครับ